3 ข้อผิดพลาดนะคะในการลดหุ่นของวัย 40 บวกค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือเราเนี่ยเริ่มต้นด้วยการออกกำลังกายนะคะ จริงๆครูวีนะไม่ได้แอนตี้การออกกำลังกายนะคะแต่คุณครูวีอยากบอกว่าใครที่อยากลดหุ่นลดพุงนะคะให้คุณเริ่มต้นที่การปรับเปลี่ยนอาหารก่อนนะคะปรับเปลี่ยนการกินให้กินเป็นมื้อๆจากเดิมที่กินหลายๆมื้อเนี่ยมาเปลี่ยนใหม่ทำให้เราเนี่ยกินเป็นมื้อๆก่อนนะคะเพื่อทำให้การเผาผลาญของเราเนี่ยกลับมาแล้วเราจะเพิ่มเติมการออกกำลังกายเนี่ยเข้าไปเนี่ยไม่มีปัญหานะคะครูวีเป็นคนหนึ่งที่ก่อนหน้านี้ค่ะก็ออกกำลังกายนะที่เล่ามาเนี่ยครูวีเป็นมาก่อนทั้งหมดนะออกกำลังกายมาตลอดนะคะ1ปีในช่วงที่ไปเรียนที่กรุงเทพนะตอนนั้นไปเรียนหลักสูตรผู้บริหารระดับต้นนะออกกำลังกายทุกวันเอ๊ะทำไมมันไม่ลดนะตอนนั้นไม่มีความรู้นะทำมาเป็นปีๆไม่ลดนะคะแต่พอเราปรับเปลี่ยนเรื่องการกินเนี่ยนะคะ ไขมันลดลงรอบเอวลดลงน้ำหนักลดลงได้เลยนะคะเพราะนั้นการข้อผิดพลาดที่1ก็คืออย่าเริ่มต้นด้วยการออกกำลังกายให้เริ่มต้นด้วยการปรับเปลี่ยนอาหารก่อนแล้วการออกกำลังกายเนี่ยเสริมเพิ่มเติมเข้ามาเนาะข้อที่2ข้อผิดพลาดก็คืออยากลดหุ่นนะคะแต่เริ่มต้นด้วยการหาตัวช่วยเนาะใช้ยาลดน้ำหนักบ้างใช้อาหารเสริมบ้างนะคะจริงๆอาหารเสริมอะไม่ได้ผิดนะคุณสามารถเสริมได้แต่คุณต้องรู้ว่าชีวิตของคุณเนี่ยขาดอะไรนะเราไม่สามารถใช้ตัวช่วยหรืออาหารเสริมได้ตลอดชีวิตนะคะแต่เราน่ะต้องมีความรู้ในการเลือกเนาะวันนี้ถ้าขาดอะไรก็เสริมเพิ่มเติมเข้ามาแต่การกินแบบเดิมๆซ้ำๆนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมหรืออาหารธรรมชาติกินแบบเดิมๆซ้ำๆเนี่ยมันก็จะขาดความหลากหลายเพราะนั้นให้เราเนี่ยเริ่มต้นนะถ้าใครจะใช้อาหารเสริมเนี่ยปรับพื้นฐานให้ดีก่อนปรับการกินให้ดีก่อนนะคะกินอาหารธรรมชาติกินอาหารที่มีไฟเบอร์เน้นผักผลไม้ก่อนไม่กินคาร์โบไฮเดรตคู่กับไขมันเพราะกินคู่กันแล้วมันเกิดการเก็บสะสมเนาะให้เรานะคะปรับจากใช้ตัวช่วยเป็นสรณะนะให้เรามาพึ่งพาตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก 90% แล้วอีกสัก 10% เนี่ยถ้าคุณจะใช้ตัวช่วยเนี่ยไม่มีปัญหาเพราะ เราไม่สามารถใช้ชีวิตนะคะคู่กับตัวช่วยหรือพึ่งพาคนอื่นได้ต่อชีวิตนะและข้อสุดท้ายนะคะในข้อที่3เนี่ยสำคัญมากก็คือเราเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นทำทันทีนะคะไม่ได้เริ่มต้นเพราะอะไรคะครูบีเคยเป็นนะไม่เป็นไรหรอกนะไม่ต้องรีบลดหุ่นหรอกนะอ้วนหน่อยนึงไม่เป็นไรหรอกสามีก็โอเคสามีก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะอ้วน84กิโลรอบเอว40นิ้วสามีไม่ว่าอะไรหรอกนะคะไม่มีปัญหาฉันไม่แคร์เรื่องความสวยงามใส่เสื้อผ้าไม่สวยก็หาเสื้อผ้าใหม่นะเปลี่ยนไซส์ได้ XXL นะไม่มีปัญหาหน้าที่การงานก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าก็ยังทำงานได้อยู่นะแต่ปัญหาคืออย่างนี้ค่ะพอเราอายุ40เนี่ยทุกอย่างมันจะเหมือนกับวัตถุระเบิดอะรอระเบิดนะ ถ้าเป็นภูเขาไฟก็รอระเบิดรอปะทุครูวีเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มีภาวะความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าไม่ได้มีความรู้นะถูกจับกินยารักษาเบาหวานไปเรียบร้อยแล้วพอน้ำตาลตอนที่อดอาหารเนี่ย146มิลลิกรัมน้ำตาลสะสมอยู่ที่ 5.8 คือพร้อมเป็นเบาหวานได้เลยแต่จุดเปลี่ยนของเราก็คือว่า เราเนี่ยมีความเสี่ยง แล้วก็มีภาวะที่เราหายใจไม่ออกตอนที่คุณครูวีเคยเล่าว่าไปออกหน่วยตรวจโควิดใช่ไหมพอรูดซิปชุด PPE ปุ๊บมันหายใจไม่ออก แสดงว่าข้างในเราเนี่ยมันเสื่อมมากมีไขมันแทรกอยู่ในปอดอยู่ในอวัยวะข้างในทำให้การหายใจเนี่ยมันมีปัญหา มันจึงเป็นจุดเปลี่ยนให้ครูวีเนี่ยปรับเปลี่ยนนะคะ แล้วกลับมามีสุขภาพที่ดีได้ เพราะนั้นวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดนะคะสำหรับใครที่อายุ 40 ปี หรือใกล้ๆจะ 40 ในการเริ่มต้น การเริ่มต้นไม่ยากนะคะ ครูวีแนะนำอย่างนี้ค่ะ ให้เราเริ่มต้นกินเป็นมื้อๆก่อนนะคะ ปรับเปลี่ยนจากที่เคยกินหลายๆมื้อกินเป็นมื้อๆนะ ข้อต่อไปก็คือเพิ่มเติมเรื่องของการกินน้ำให้มากขึ้น แล้วก็เพิ่มเติมการกินอาหารธรรมชาติผักผลไม้เนาะแล้วก็ถ้าอยากได้ความรู้ก็ไปย้อนดูคลิปเก่าๆของครูวีได้ เพราะนั้นวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นนะคะ ใครที่อยากมีหุ่นดีสุขภาพดีเริ่มต้นวันนี้ดีที่สุดขอให้ทุกคนมีหุ่นดีสุขภาพแข็งแรงนะคะ